เหลือจะเชื่อจริงๆ เมื่อเรื่องราวอัปยศที่ไม่มีใครคาดคิดได้ถูกเปิดโปงออกมาอีกครั้งในโลกของฟุตบอล กับกรณีที่ทำให้ทั้งวงการต้องสั่นสะเทือน ฟีฟ่าสั่งลงดาบหนักประเทศมาเลเซียหลังมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการล็อกผลและโกงคะแนนในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแห่งวงการฟุตบอลที่ถูกทำลายลงด้วยการกระทำที่ขัดต่อจิตวิญญาณแห่งกีฬาอย่างร้ายแรงที่สุด ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อระดับโลกหลายแห่งพร้อมใจกันตีข่าวใหญ่เกี่ยวกับผลการสอบสวนของคณะกรรมการจริยธรรมของฟีฟ่าซึ่งพบหลักฐานเชื่อมโยงผู้บริหารระดับสูงของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียกับเครือข่ายนายทุนต่างชาติที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายล็อกผลการแข่งขันในบางแมตช์ที่จัดขึ้นภายใต้การแข่งขันระดับทวีปข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนพบว่ามีการติดต่อระหว่างเจ้าหน้าที่บางคนกับกลุ่มพนันผิดกฎหมายในต่างประเทศเพื่อวางเดิมพันจำนวนมหาศาล โดยแลกกับการกำหนดผลให้ตรงตามที่กลุ่มทุนต้องการ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าตกใจก็คือ มีรายงานว่าการโกงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในเกมเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ซึ่งอาจย้อนไปได้ถึง สาม ปีที่ผ่านมาผลกระทบขององค์การกระทำเช่นนี้จึงไม่ได้ส่งผลเฉพาะต่อทีมชาติหรือสมาคมของประเทศนั้นๆเท่านั้นแต่ยังทำให้ภาพลักษณ์ของฟุตบอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกตั้งคำถามอีกครั้งว่าเราจะยังเชื่อมั่นในเกมที่บริสุทธิ์ได้หรือไม่ ฟีฟ่าจึงไม่รอช้าที่จะลงมือจัดการอย่างเด็ดขาดโดยได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีการตัดสิทธิผู้เกี่ยวข้องหลายรายจากการทำงานในวงการฟุตบอลเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปีพร้อมทั้งสั่งปรับสมาคมฟุตบอลมาเลเซียในวงเงินสูงถึงหลักล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะทำงานพิเศษร่วมกับ เอ เอฟ ซี เพื่อสืบสวนเพิ่มเติมถึงบุคคลอื่นๆที่อาจมีส่วนรู้เห็นกับขบวนการนี้ ข่าวการลงโทษครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในหมู่แฟนบอลทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในมาเลเซียเองที่แฟนบอลส่วนใหญ่ต่างรู้สึกผิดหวังและโกรธเคืองกับการกระทำของผู้บริหารบางคนที่ทำให้ชื่อเสียงของประเทศต้องมัวหมอง หลายคนถึงกับรวมตัวกันในโซเชียลมีเดียเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสมาคมฟุตบอลอย่างจริงจัง และให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในกีฬานี้เข้ามาสร้างความโปร่งใสแทนคนเก่าๆที่ทำลายความศรัทธาของแฟนบอล ด้านนักวิเคราะห์ฟุตบอลในระดับนานาชาติได้ออกมาให้ความเห็นว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตบอลในภูมิภาคเพราะเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนให้ทุกชาติรู้ว่าการโกงในยุคนี้ไม่สามารถซ่อนเร้นได้อีกต่อไป เทคโนโลยีและระบบตรวจสอบที่ทันสมัยของฟีฟ่าทำให้ทุกการเคลื่อนไหวบนสนามรวมถึงธุรกรรมทางการเงินนอกสนามถูกติดตามอย่างละเอียดหากใครคิดจะทำสิ่งที่ผิดแม้เพียงครั้งเดียวก็อาจถูกตรวจพบและลงโทษได้ในที่สุด มีรายงานเพิ่มเติมว่าหนึ่งในแมตช์ที่อยู่ในข่ายการสอบสวนคือการแข่งขันระหว่างทีมชาติมาเลเซียกับทีมจากตะวันออกกลาง ซึ่งผลการแข่งขันในตอนนั้นสร้างความแปลกใจให้แฟนบอลทั่วภูมิภาค เนื่องจากรูปเกมที่ผิดปกติและการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเตะบางคน หลังการสอบสวนเชิงลึกพบว่ามีสัญญาณการสื่อสารที่น่าสงสัยระหว่างเจ้าหน้าที่ทีมกับบุคคลภายนอกในช่วงก่อนและหลังเกม ซึ่งกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวผู้ต้องสงสัย ในแถลงการณ์ของประธานฟีฟ่าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ฟุตบอลคือเกมแห่งความซื่อสัตย์ ทุกคนในวงการนี้ต้องเคารพกติกา เพราะความสวยงามของฟุตบอลไม่ได้อยู่แค่ผลการแข่งขัน แต่อยู่ที่จิตวิญญาณของความยุติธรรมและความสามัคคีในหมู่ผู้เล่นและแฟนบอลทั่วโลก คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการโกงไม่เพียงทำลายเกม แต่ยังทำลายความไว้วางใจระหว่างประเทศและผู้ชมทั่วโลกด้วย แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความอับอาย แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็กลายเป็นโอกาสให้วงการฟุตบอลของมาเลเซียได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลายฝ่ายมองว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่พวกเขาจะต้องฟื้นฟูระบบภายในทั้งในระดับบริหาร การจัดลีกและการดูแลเยาวชนเพื่อสร้างวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ในอนาคต มีการเสนอแนวทางให้ตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาตรวจสอบกิจกรรมของสมาคมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้ความรู้แก่ผู้เล่นตั้งแต่ระดับเยาวชนเกี่ยวกับอันตรายขององค์การถูกชักชวนให้ร่วมล็อกผล เหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านในแถบอาเซียนด้วย หลายสมาคมเริ่มหันมาทบทวนระบบตรวจสอบภายในของตนเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบเดียวกัน เพราะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การเสียชื่อเสียงเพียงครั้งเดียวสามารถทำลายความน่าเชื่อถือของทั้งภูมิภาคได้ในพริบตาเดียว ประเทศไทยเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างกว้างขวางในหมู่แฟนบอล หลายคนย้ำว่าควรยึดมั่นในความบริสุทธิ์ของเกมและป้องกันไม่ให้วงการฟุตบอลไทยต้องเผชิญชะตาแบบเดียวกัน สุดท้ายแล้ว คดีอัปยศของมาเลเซีย จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกในฐานะหนึ่งในเหตุการณ์ที่เตือนใจทุกฝ่ายว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกว่ากติกาและไม่มีใครสามารถหลบหนีจากความยุติธรรมได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง เพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้กับกีฬาที่เราทุกคนรัก เพราะฟุตบอลไม่ใช่เพียงเกมในสนาม แต่มันคือความฝันของผู้คนทั้งโลก การโกงอาจทำให้คนบางกลุ่มได้ประโยชน์ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันคือหายนะที่ทำลายความภาคภูมิใจของชาติและความเชื่อมั่นของแฟนบอลทั่วโลก คดีนี้จะเป็นบทเรียนที่ฟีฟ่าและทุกประเทศต้องจดจำตลอดไปว่าความซื่อสัตย์คือรากฐานของชัยชนะที่แท้จริง และไม่มีสิ่งใดมีค่ามากกว่าการเล่นด้วยใจที่บริสุทธิ์บนสนามสีเขียวแห่งเกียรติยศ